ดูกรณีที่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปคุยโทรศัพท์ไปทำให้คนขับรถเมล์เขาก็บีบแตรเตือนนะครับสุดท้ายเนี่ยลงมาวางหมัดวางมวยกันกลางถนนล่าสุดทางกรมขนส่งสั่งลงดาบคนขับรถเมล์แล้วไปย้อนดูเหตุการณ์กันก่อนครับ นี่เป็นคลิปคนขับรถเมล์สาย 3 กับคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่วางมวยกันซัดกันนัวกลางถนนแบบนี้นะครับคือคนที่อยู่กับพื้นเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
คนที่ใส่เสื้อขาวๆเนี่ยคนขับรถเมล์เนี่ยเตะเข้าไปแบบนี้เสื้อหลุดลุ่ยกางเกงหลุดกระจุยกระจายไปหมดในคลิปเนี่ยจะเห็นรถเมล์ที่จอดเบียดมอเตอร์ไซค์ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
โอ้
20 กันยายนที่ผ่านมาช่วง 5 โมงเย็น นายอภิสิทธิ์คนขับรถเมล์เล่าว่าคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช้โทรศัพท์ไปแถมยังวิ่งบนไหล่ทางด้านซ้ายอีกตนเนี่ยก็เลยบีบแตรเตือนไปเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแต่สุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่พอใจครับมีการขว้างสิ่งของบางอย่างใส่รถเมล์ทำให้คนขับรถเมล์ก็จอดแล้วก็ลงมาดูจังหวะนั้นเขาอ้างว่าถูกคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาชกที่ศีรษะ ด้านนายสนั่นจำปาหัวหน้าฝ่ายเปรียบเทียบ รักษาการผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกเผยว่าได้ตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับพบว่าพนักงานขับรถมีความผิดฝ่าฝืนความปลอดภัยในการขนส่งและคนขับลงจากรถถือว่าเป็นการละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่มีโทษปรับ 3,000 บาทและพักใช้ใบอนุญาตขับรถ 1 เดือนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อีก 1 เดือนนะครับ อันนี้คือทางกรมขนส่งทางบกนะเอาผิดคนขับรถเมล์แต่หลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าฝั่งของมอเตอร์ไซค์จะโดนเอาผิดในเรื่องทางคดีอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ